นาเปียกสลับแห้ง เห็นได้ชัดเจนครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับนาน้ำขังทั่วไปของเกษตรกร คือการเจริญเติบโตการแตกกอครับ อายุ 4 สัปดาห์กว่าดูการแตกกอ ครับแค่ 4 สัปดาห์ แตกกออย่างนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเป็นนาน้ำขัง การแตกกอจะน้อยครับ น้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง แถมลำต้นไม่แข็งแรง เก็บนาน้ำขัง นอกจากจะแตกกอดีครับ สังเกตดู ลำต้นเขาจะแข็งแรง ระบบรากดีลำต้นแข็งแรง ก็จะส่งผลไปถึงในเรื่องของผลผลิตครับ ผลผลิตต่อ กอ จำนวนเม็ดต่อรวง ผลผลิตต่อไร่จะสูง ซึ่งจะสูงกว่าการทำนาแบบน้ำขัง 20-30% เลยครับ แถมยังลดต้นทุนเรื่องปุ๋ย เรื่องการจัดการครับในนาข้าว ยาควบคุมศัตรูพืช ครับซึ่งส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งที่ใช้เป็นตัวช่วยในการป้องกันวัชพืชก็คือแหนแดง ครับดูครับแหนแดง จังหวะที่เราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครับ เขาก็จะปกคลุมผิวดินให้เกิดวัชพืชและที่สำคัญครับเขาก็จะแห้งตายกลายเป็นปุ๋ยครับ แห้งตายกลายเป็นปุ๋ย ให้แก่ต้นข้าวเรา ครับนี่คือข้อดีครับแหนแดงตัวช่วยที่สำคัญ ใน นาข้าวสำหรับเทคนิคการทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งจะช่วย ป้องกันปัญหาเรื่องวัชพืชครับ ส่วนหนึ่งที่เอามาใช้นอกจากการ รักษาเรื่องระดับน้ำครับ การเลี้ยงระดับน้ำหลังจากปักดำ